ฮัลโหลเป็นไงกันบ้างครับ จากที่วันก่อนนี้เนี่ยผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องผมร่วงไป แล้วผมก็ได้พูดถึงเรื่องการมาร์กผม แล้วบวกกับว่ามีหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์บอกผมใต้คลิป รวมถึงส่งข้อความมาถามผมใน Facebook ว่าพี่ครับพี่พอมีวิธีที่จะดูแลเส้นผมที่มันเริ่มจะเสียหรือว่ามันเสียไปแล้วไหม แน่นอนว่าการที่คุณไดร์ผม การที่คุณหนีบผม การที่คุณม้วนผม หรือว่าการที่คุณเซ็ตผมเนี่ยเมื่อเราทำไปเรื่อยๆเป็นเวลานานเนี่ยมันก็ต้องการการดูแล ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเสีย วันนี้ผมก็เลยจะมาบอกวิธีทำมาร์คที่คุณสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆ โดยส่วนผสมที่ผมจะใช้เนี่ยคุณอาจจะมีอยู่แล้วในตู้เย็นก็ได้ หรือไม่ก็สามารถจะหาซื้อได้ง่ายๆในเซเว่นหรือว่าร้านค้าข้างบ้านคุณ โดยสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรหนึ่งเลยนะครับที่ผมคิดว่ามันดีมาก แล้วก็สามารถใช้ได้ในหลายวัตถุประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นการที่ทำในทุกๆอาทิตย์เพื่อที่จะผมมีสุขภาพดี รวมถึงมันจะสามารถช่วยในการที่ทำให้ผมคุณเนี่ยยาวเร็วขึ้นด้วย ฟังดูดีขึ้นหรือยัง โดยวัตถุดิบหลักของสูตรนี้เนี่ยก็คือไข่นะครับ หลายๆคนบอกว่าไข่นี่นะ คือบางคนเนี่ยคิดว่ามันเหม็นมันคาว มันก็อาจจะเหม็นมันก็อาจจะคาวนะครับ เวลาที่คุณใส่ลงไปในหัวคุณ เวลาที่คุณเอาไข่ดิบเนี่ยใส่ลงไปในหัวคุณ แต่ว่าผมอยากให้คุณเนี่ยคิดถึงเรื่องที่มันมีประโยชน์แค่ไหน เพราะว่าในไข่เนี่ยมันก็มีประโยชน์ในหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นในไข่เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่ามันมีโปรตีน ซึ่งมันก็เป็นอาหารของเส้นผมที่ดี หรือว่าไขมันที่อยู่ในไข่เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการที่มีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีผมที่ยาวขึ้น รวมถึงมันมีโพแทสเซียมที่จะช่วยในเรื่องของผมร่วงผมเสีย วิตามิน A ที่จะช่วยทำให้ผมคุณเนี่ยแข็งแรง วิตามิน D ที่จะช่วยในเรื่องหัวล้านผมร่วง วิตามิน B12 เนี่ยจะช่วยในเรื่องของผมแข็งแรงแล้วก็ยาวเร็ว แล้วก็แคลเซียมที่จะช่วยทำให้ผมของคุณเนี่ยดูมีสุขภาพดี มันวาว แล้วก็เปล่งประกาย
Yes, your name.
My name na Ovuvue Vue Enyetuenwe Vue Ugbem Ugbem Osas.
Pardon?
อย่างต่อไปก็คือน้ำมันมะพร้าว ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยมันมีผลดียังไงบ้าง ซึ่งผมคงไม่ต้องบอกอีกแล้วแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นกุญแจสำคัญของสูตรนี้เลยก็คือโยเกิร์ต แน่นอนว่ามันมี lactic acid ซึ่งมันก็จะไปทำความสะอาดผมของคุณตั้งแต่โคนผมถึงปลายผมเลย มันก็จะไปช่วยทำให้ผิวหนังที่ตายแล้วเนี่ยหลุดออกมา ซึ่งมันก็จะไปช่วยให้ผมของคุณเนี่ยยาวเป็นปกติได้ ไม่งั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณมีผิวหนังที่ตายอยู่เนี่ยผมของคุณเนี่ยก็จะงอกออกมาช้า แล้วก็งอกออกมาแล้วเนี่ยมันไม่มีสุขภาพที่ดี โอเค ไปดูส่วนผสมกันดีกว่าว่าต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็ใช้เท่าไหร่กันบ้าง โอเคนะครับ อย่างแรกก็เป็นโยเกิร์ตนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปก็คือน้ำมันมะพร้าวนะครับ ส่วนอย่างที่3เนี่ยเป็นทางเลือกก็ได้นะครับ สามารถใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ นั่นก็คือน้ำผึ้ง ส่วนอย่างต่อไปเนี่ยก็คือไข่ไก่นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเลย แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้ใช้เป็นแบบออร์แกนิกนะครับ เพราะว่ามันจะได้ช่วยให้สูตรนี้เนี่ยมีผลมากขึ้น ซึ่งจำนวนของไข่ไก่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าความยาวของผมของคุณแล้วก็ความหนาของผมของคุณนะครับ อย่างความยาวของผมของผมเนี่ยก็ใช้ไข่ไก่1ลูกนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณมีผมที่มันเนี่ยผมแนะนำให้ใช้แต่ไข่ขาวนะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณมีผมที่แห้งเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้แต่ไข่แดงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณมีผมที่ปกติเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ไข่ทั้งลูกเลยนะครับ ทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดง ก็พยายามตีให้มันเข้ากันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันอาจจะคาวบ้าง แต่ว่ามันได้ผลดีมากๆสำหรับสูตรนี้ แล้วก็อย่างต่อไปก็เป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับ ผมจะใช้ในปริมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไข่1ใบนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้ไข่ไก่ในปริมาณที่มากกว่าเนี่ย คุณก็แค่ double ปริมาณของน้ำมันมะพร้าวเข้าไป แล้วอย่างที่ผมบอกนะครับ น้ำผึ้งเนี่ยเป็นทางเลือกสามารถใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่ก็ผมใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ ส่วนอย่างต่อไปเนี่ยก็เป็นโยเกิร์ตนะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นโยเกิร์ตที่มันมีรสชาติธรรมชาตินะครับ ไม่มีแบบรสอะไรเลย อาจจะใช้เป็น low fat ได้หรือว่าเป็นไขมัน 2% ก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีแบบรสธรรมดาเนี่ยก็ผมแนะนำให้ใส่เป็นรสธรรมดาดีกว่า อย่าพยายามไปซื้อรสที่มันเป็นแบบสตรอเบอรี่หรือว่ารสวุ้นมะพร้าวหรือว่ารสมะม่วงอะไรแบบนี้แหละครับ เพราะว่าแน่นอนว่าคุณคงไม่อยากให้มันมีแบบวุ้นมะพร้าวไปติดอยู่บนหัวของคุณ หรือว่ามีสตรอเบอรี่ไปติดอยู่ที่หัวของคุณนะครับ ก็ใส่ไปประมาณ 4-5 ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นเนี่ยคุณก็ตีให้มันเข้ากันนะครับ ผมลืมบอกไปว่าเวลาล้างเนี่ยพยายามใช้น้ำเย็นนะครับ อย่าใช้น้ำอุ่น เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณจะทำออมเล็ตอยู่บนหัวของคุณเลยแหละ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ไปทำในห้องน้ำหรือว่าทำบนซิงค์เนี่ย ผมแนะนำให้หาผ้าสักผืนหนึ่งนะครับ มาคลุมเสื้อคุณเอาไว้ หรือว่าถ้าเกิดคุณมีเสื้อตัวไหนที่มันเก่าๆที่คุณไม่สนใจแล้วเนี่ยก็เอามาใส่นะครับ เพราะว่าคุณคงไม่อยากให้ไอ้ส่วนผสมพวกนี้เนี่ยตกลงไปเปื้อนเสื้อของคุณแน่นอน ผมก็จะเอาผ้านี้คลุมเอาไว้นะครับ แล้วหลังจากที่ได้ส่วนผสมแล้วเนี่ยผมก็จะมาทาเลยนะครับ แล้วหลังจากที่เสร็จแล้วเนี่ยคุณอาจจะใช้เป็น หมวกอาบน้ำหรือว่าใช้เป็นพวกถุงพลาสติกเนี่ยคลุมเอาไว้เพื่อที่มันจะได้มีความร้อน มันจะทำให้ ขั้นตอนนี้เนี่ยเร็วขึ้น แล้วก็มีผลที่ดีขึ้น หลังจากนี้เนี่ยก็ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีนะครับ แล้วก็ค่อยไปล้างออก เดี๋ยวอีก 30 นาทีกลับมาเจอกัน โอเคนะครับ แล้วก็นี่เป็นหลังจากที่ผมทิ้งไว้ 30 นาทีแล้ว แล้วผมก็ไปอาบน้ำไปล้างออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่เป็นผลลัพธ์หลังจากที่ผมได้ไดร์ผมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ผลิตภัณฑ์ตัวไหนๆลงไปเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับก็มีผมก็ดูสุขภาพดีมากขึ้น แล้วก็ดูเปล่งประกายมากขึ้น ผมคิดว่าสูตรนี้เนี่ยเป็นอะไรที่มันดีมากแล้วก็ได้ผลด้วย ก็อย่างที่ผมบอกไปผมทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที คือมันอาจจะหยดมันอาจจะอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร ก็พยายามหาผ้าอะไรมาลองแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าใส่ให้มันเยอะจนเกินไป เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะหยดลงมาบนหน้าเหมือนของผม ซึ่งจากของที่เราหาได้เองที่บ้านเนี่ย ผมคิดว่ามันสุดยอดมาก แล้วก็เป็นอะไรที่ผมแนะนำเลยนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายเนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลย และเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมข้างล่างด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็นี่เป็นสูตร DIY มาร์คผมที่คุณสามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณมีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัย หรือว่ามีคลิปอะไรที่อยากให้ผมทำเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมข้างล่างด้วยนะครับ และถ้าเกิดคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่คุณเข้ามาดูช่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ดู 2 คลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไปดูกันนะครับ ขอให้ทุกๆคนมีวันที่ดีแล้วก็มีผมที่ดี Goodbye.